นะวันนี้พบกับผมชาติสายล่าพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนี่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มาออกมายิงปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาใกล้ๆหน่อย แถวบางแตน มันจะใกล้กว่าบาง มันถึงก่อนบางยางครับแต่ผมมาจากหนองจอก อยู่หลัง หมายนี้ก็จะอยู่หลังสถานีอนามัยบางแตนครับ ก็จะเป็นต้นสแกกลางเนี่ยสแก ทั้งแถบเลยครับ ให้ดูครับ เนี่ยเป็นพุ่มแบบนี้ครับ ยาวไปเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะลองหาหมายแถวนี้ครับนั่งดูไม่รู้จะมีตัวเปล่า ครับวันนี้มาสายแล้ว เดี๋ยวเข้าพุ่มเลยครับไม่รีรอแล้วครับช้าเสียเวลาผมเข้าหมายมาแล้วนะครับ ลองนั่งดูพุ่มแรกเลยครับ โล่งๆดี แต่ว่า มีกิ่งไม้สวยอยู่ครับ รอลุ้นเผื่อมีปลาลัดใหญ่ๆหรือชะโดโผล่มานะ ลองดูครับลองดู อันนี้เข้ามาอยู่ในป่า ย้ายหมายนะครับ พุ่มนี้สวยอยู่แต่ลกไปหน่อย ถ้าได้ยิงก็คงต้องไข่เปียแล้วครับดูนะ นั่งดูครับ เผื่อ มีเข้ามา ปลาอะไรครับหนังดำๆ นินเหมือนเป็นนิน ติดกิ่งไม้ยิงไม่ได้ เหมือนปลานิลนะ น่าจะโดนครับ ไม่รู้จะติดดีหรือเปล่า แรงดีครับ น่าจะเหมือนเปคูครับ แต่ละเม็ดนะ ไม่รู้มาได้ไงครับโอ้โหตัวไซส์สวยเลยครับ จาระเม็ดแม่น้ำครับ โอ้ย ไซส์สวยครับ ว่ายวนไปวนมาครับเกือบไม่ได้ยิง ไม่รู้ปลาอะไรด้วยตอนแรก แต้มนะครับวันนี้ จระเม็ดครับ มาได้ไงไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ผมได้ตัวแล้วครับ โอ้โห โอ้ย ไหลไม่เล็กครับ ต้องมี2 โลผมว่า ขึ้น จระเม็ดครับ ดูตัวครับ โอ้โหไซส์ ยังใหญ่เลยครับ จระเม็ดแม่น้ำ ได้แต้มครับได้แต้ม นี่ครับเข้านี่ครับ เห็นไหม ยิงเข้านี่นะ ทะลุนี่ เนี่ยลูกดอกหัวพอก บังเทครับ ทำงานอีกแล้วครับวันนี้ โอ้ วนไปวนมา เกือบไม่ได้ยิงครับ ติดนั่นติดนี่ เรามาลองชั่งกันดูนะ ว่าจะกี่กิโลนะ2 โล 3ครับ ไม่เห็น เนี่ย ประมาณ2 โล 3ครับ ตัวนี้ ได้กับข้าวแล้วครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ชาติสายล่าพันปลาสุโขทัยพลัดถิ่นด้วยนะครับ เรามานั่งลุ้นกันต่อครับ ขออะไรก็ได้อีกสักตัวก็ดีครับ แต่ก็ได้กับข้าวแล้วครับอุ่นใจ หมายสวยครับ รกมากครับแต่ว่า เมื่อกี้รอดครับ ไข่ไม่เปียก พอดีสายใหญ่ครับ ใส่ PE 200ครับ ดึงอย่างเดียวเลยครับกลัวมันพันครับ รอดครับ ไม่พันกิ่งอะไรเลย โอเคครับขออย่านั่งลุ้นต่อนะครับ เราลอง <coughs> ย้ายหมายมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกัน ไม่ห่างมาก หมายนี้สวยมากครับ แต่จะรกไปหน่อยนะครับ หมายแบบนี้มีลุ้นแรด มีลุ้นชะโดครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอไหม แต่ผมว่าเนี่ยดูครับ หมายสวยมาก ยิงได้กว้างครับตรงนี้ พุ่มไม้นี่ยืดลงไปในน้ำน่าจะประมาณสัก10 กว่าเมตรครับ นู่นนะ ปลายไม้อยู่นู่นเลยนะ ไปลึกมาก รอลุ้นดูครับ เผื่อจะฟุกมีตัวเข้า ครับนะวันนี้ก็มา ปิดคลิปกันดีกว่าครับ สมควรแก่เวลา เนี่ยผลงานวันนี้ตัวเดียวครับ ไม่มีขึ้นเลย ได้ตัวเดียวเนี่ย โอ้แต่ไซส์ดูครับ โอ้หนักเอาเรื่องครับ2 โล 3ครับ เนี่ย อันเนี้ย จระเม็ดน้ำจืดครับ สายสวยครับ เนี่ย ยังไม่ตายนะ นี่ครับเสน่ห์ของการหาปลายิงปลาแม่น้ำครับ เราไม่รู้ว่ามันจะได้ปลาอะไรครับ ไม่รู้ปลาอะไรจะขึ้นมาให้เรา และนี่เป็นปลาที่แบบ ค่อนข้างจะหาเจอยากนะครับ จระเม็ดน้ำจืดนี่ครับหรือเปคูเนี่ย ยังไม่ตายฮะอันนั้นที่นี่ อันนี้ก็ได้กับข้าวแล้วครับ ก็ปิดคลิปดีกว่า ฝากผลงานไปแค่นี้แล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ชาติสายล่าพรานป่าสุโขทัยพลัดถิ่นครับ ก็ พิมพ์หาง่ายๆครับ พิมพ์ว่าพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นครับ เจอแน่นอนครับ ครับ วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ